นี่คือการฝึกนะคะสำหรับคนใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะตัดริบบิ้นสิบหกเซนนะคะสองชิ้นนะคะแบบนี้จะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดนะคะง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่นะคะ พับครึ่งนะคะเอาริบบิ้นมาพับครึ่งนะคะแล้วก็อ่า พับฝั่งนี้นะคะมาข้างล่างนะคะมาข้างล่างนะคะให้เลยจากเส้นพับนะคะมาหนึ่งเซนนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ สอดเข้ามานะคะให้เลยจากเส้นพับมาฝั่งนี้หนึ่งเซนนะคะแบบนี้นะก็คือสรุปก็คือตัวนี้จะเกยกันข้างล่างนี้สองเซนนะคะแบบนี้นะจะเกยกันแบบนี้สองเซนนะคะรวมกันตั้งแต่ตรงนี้ไปฝั่งนี้ก็คือสองเซนแล้วก็กึ่งกลางที่เราจะมัดเชือกนะคะก็คืออยู่ตรงนี้นะคะมันจะได้ไม่หลุดนะแต่ถ้าเราเกยกันแค่เซนเดียวนะคะกึ่งกลางที่เรามัดเชือกอยู่ตรงนี้นะคะมันมีโอกาสที่มันจะหลุดแบบนี้ได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นต้องเกยกันที่สองเซนนะแล้วก็การพับพับแบบนี้นะคะ พับมาหาตัวเราแบบนี้นะคะ ด้านถูกคือด้านนี้นะคะด้านถูกคือด้านนี้นะคะแล้วก็พับริมออกไปข้างนอกนะคะแค่นี้เองนะคะง่ายๆ หางโบก็พับครึ่งนะคะ การพับก็เหมือนกันนะคะสำหรับหางโบนะแบบนี้จะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดสำหรับมือใหม่เลยสำหรับคนที่หัดทำครั้งแรกนะคะให้ทำตัวนี้ก่อนนะคะ เราต้องเอากึ่งกลางของหางโบนะคะมาให้ตรงกับ กึ่งกลางของตัวโบนะคะเวลาเรามัดออกมานะคะก็คือตัวโบจะได้มีขนาดเท่ากันนะคะทั้งซ้ายทั้งขวานะ แต่ถ้าสมมติว่าระหว่างที่เรามัดแล้วเราดูว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้ถ้ามันไม่เท่ากันนะคะเราสามารถที่จะขยับเชือกที่เรามัดได้นะคะ อ่ามาด้วยขั้นตอนการปิดตัวปิดนะคะหงายด้านผิดขึ้นด้านบนนะคะแล้วก็สอดริบบิ้นเข้าไปแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ม้วนมาฝั่งนี้นะคะ ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วก็ตัดให้มันพอดีนะคะกะว่าเอ่อตัดให้มาพอดีตรงนี้นะคะมันจะได้ไม่โผล่ไปด้านบนนะ สำหรับการติดกิ๊บนะคะ อ่าถ้าเป็นกิ๊บสปริงนะหย่อนให้รอบบริเวณรูนะคะ การติดกิ๊บนะคะติดให้ตรงนะคะระหว่างกึ่งกลางของริบบิ้นเนี่ยติดตัวกิ๊บให้ตรงนะคะแล้วก็รีบหันขึ้นมานะคะดูซิว่ามันตรงไหมถ้าไม่อยู่กึ่งกลางนะคะสามารถขยับได้นะคะแล้วก็ลูบๆผ้าแบบนี้นะคะมันถึงจะสวยแล้วก็มันถึงจะติดแน่นนะสำหรับหางโบนะคะตัดแบบนี้นะ อ่าโอเคค่ะเรียบร้อยค่ะสำหรับตัวนี้เป็นแบบง่ายที่สุดนะสำหรับมือใหม่นะคะ